คนที่รูปร่างผอมไม่ได้แปลว่าไม่อ้วนนะครับโอ้โห อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาบอกให้ทุกคนได้รับรู้เอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าผมเคยเจอแบบเป็นเพื่อนผมเลยนะครับที่แบบว่าเป็นคนหนึ่งที่ตัวค่อนข้างผอมนะครับคือถ้าเกิดว่าดูเผินๆคือผอมเลยจริงๆนะแต่เป็นคนกินเยอะมากแต่กินเยอะแต่ไม่อ้วนด้วยนะก็ไม่รู้ทำไมนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเขากลับมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วพอเขาไปตรวจมากลับกลายเป็นว่าทุกๆอย่างในร่างกายเขาเกินหมดเลยโดยเฉพาะระดับคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยครับแล้วมีความเสี่ยงที่จะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยคือมี moment เกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเหมือนคนอ้วนเลยทั้งๆที่เขาเป็นคนผอมนะเห็นปะสิ่งนี้หลายๆคนอาจจะต้องให้ความสำคัญนะครับว่าเอ้ยแม้ว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีรูปร่างผอมกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแต่เราก็ควรที่จะเลือกสรรในสิ่งที่กินแล้วก็แบ่งเวลาไปออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าเราจะไม่อ้วนแต่ถ้าเกิดว่าเรากินเยอะมันไปสะสมตรงไหนล่ะเราไม่สังเกตบ้างเหรอเราไม่สงสัยกันเหรอเห็นป่ะดังนั้นอย่างที่บอกครับว่ายังไงซะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและรูปร่างเราก็ยังต้องดูแลให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของร่างกายเราอยู่ดีโอเคไหมครับไม่ว่าเราจะมีรูปร่างแบบไหนเลือกกินอาหารที่ดีและมีประโยชน์กับร่างกายกินให้ครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการเป็นพอและแบ่งเวลาไปออกกำลังกายด้วยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนผอมอยู่แล้วเราอาจจะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักก็ได้นะครับคือเน้นในเรื่องของการ cardio เพื่อสุขภาพหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะจะไปเล่นโยคะจะไปเข้าคลาสหรือถ้าเกิดว่าอยากจะมาสายปั้นหุ่นก็เอา weight ไปด้วยเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปเช็คร่างกายดูแล้วลองเอาไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเรานะครับ